วันนี้มีเมสซี่นะครับ แล้วก็จอห์นเดียร์นะครับ มีรถแทรกเตอร์ที่มีแรงม้ามากกว่า หนึ่งร้อย แรงม้ามาให้ดู สอง คันนะครับ อ่า เริ่มต้นด้วยเมสซี่ สี่ห้าห้า นะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ เอฟ ซี ก็สั่งกันไว้หลายเจ้าเลยครับ ถามหากันนะครับเมสซี่ สี่ห้าห้า หนึ่งร้อย แรงม้านะครับ แล้วก็จอห์นเดียร์ หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ บี นะครับ อ่ะ หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับ สองคันนี้เป็นรถที่ใหญ่มากๆนะครับ เวลาถ่ายรูปนะครับ อาจจะดูธรรมดานะครับ แต่ตัวจริงนะครับ สูงท่วมหัวเลยนะครับ สูงท่วมหัวเลยนะครับ อ่า ล้อหลังขอบ สามสี่ ครับ ล้อหน้าขอบ ยี่สิบสี่ ยางอ้วนๆนะครับ ยางหลังเขาใหญ่กว่ายางหลังรถไถรุ่น L บางรุ่นด้วยนะครับ <laughs> ยางหน้านะครับ ใหญ่กว่ายาง อ่า รุ่น L บางรุ่นด้วยนะครับ อ่า มีคนถามหากันเยอะนะครับ สั่งเสี่ยอ้วนไว้นะครับ อ่า เมสซี่ สี่ห้าห้า นะครับ เป็นรถปี หกหก นะ เป็นรถปี หกหก ครับ จดทะเบียนปี หกหก ครับ ใช้งานมา หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงงานนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงงานนะครับ เนื้อตัวเดิม เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกไม่มีรอยรื้อรอยซ่อมนะครับ จะมีตำหนิหน่อยเรื่องยางนะครับ ยางเขาจะเริ่มสึกตามอายุนะครับ อ่า รถที่แรงม้าเยอะๆนะครับ เขาจะทำ อ่า เวลาใช้แรงบิดเยอะๆ ยางก็จะมีร่อนนะครับ ร่อนตามอายุนะครับ อ่ะ ใครที่มองหาอยู่นะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องยางนะครับ อ่า น่าจับจอง น่าเอาไปใช้นะครับ อ่ะ คันนี้นะครับ อ่า มาด้วยตะโพกที่ใหญ่มากนะครับ ท้ายที่ใหญ่มากนะครับ อ่า ครับ สภาพถือว่าโอเคเลยนะครับ แห้งกริบนะครับ แห้งกริบ แห้งกริบนะครับ อ่ะ ยางหลังดูสูงท่วมหัวเสียอ้วนเลยครับ สูงท่วมหัวเสียอ้วนเลยนะครับ อย่างหน้าก็เบิ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ ถึงหน้าอกเสียอ้วนเลยนะครับ อ่ะ เนื้อตัวสะอาดนะครับ อ่า เนื้อตัวสะอาดครับ ใครสนใจนะครับ ใครสนใจ ใครอยากได้นะครับ อ่า ราคา หกแสนสองหมื่น บาทนะครับ หกแสนสองหมื่น บาทนะครับ อ่ะ ราคาถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ อ่า ใครที่อยากได้นะครับ อ่ะ เข้ามาดู เข้ามาทดลองขับครับ เข้ามาจับจองนะครับ อ่า อุดหนุนเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ หกแสนสองหมื่น บาทนะครับ อ่า เมสซี่ร้อยแรงนะครับ อ่ะ แล้วก็จอห์นเดียร์ หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ บี นะครับ อ่า ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่า สนใจ สอง คันนี้อุดหนุนได้เลยนะครับ สนใจ สอง คันนี้อุดหนุนได้เลยนะครับ อ่า หรือไม่สนใจคันอื่นนะครับ สนใจคันอื่น อยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหนนะครับ เข้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับ อ่า อี เอฟ เจ็ดสิบสอง แรง อ่า ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ อ่า แล้วก็มีตัวที่อยากแนะนำหนึ่งคันนะครับ เสี่ยอ้วนภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับ ใครที่มองหา เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ คันนี้นะครับ สภาพเท่ารถใหม่เลยครับ สองร้อ เก้าสิบ ชั่วโมงงานนะครับ เป็นรถที่ผ่านงานมาน้อยมากๆนะครับ สองร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงงานนะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เป็นหนึ่งในหลายร้อยคันนะครับ สภาพนี้หายากนะครับ อ่าแล้วก็ หกสิบสอง แรงนะครับ อ่าหกสิบสอง แรงครับ คันนี้ซื้อเงินสดเสี่ยอ้วนคิดอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น นะครับ อ่าคูโบต้าหกสิบสอง แรงนะครับ อ่าใครใครสนใจใครอยากได้ อ่าโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ มีคันไหนอยากขายอีกมั่ง <laughs> เดี๋ยวเดินดูนะครับ พาเดินดูทั่วร้านนะครับ เสียงเริ่มดีแล้วนะครับ หายป่วยแล้ว <laughs> อ่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่น บาท ยังสวยสีเส้น เครื่องดีเกียร์ดีอยู่ที่ สองพัน ชั่วโมงนะครับ อ่า แล้วก็ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ เสี่ยอ้วนมีราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาท อยู่ ห้า คันนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ราคาดีอยู่นะ อ่า ปกติช่วงนี้นะครับ ราคาคูโบต้าจะปรับขึ้นเยอะนะครับ ใครที่สนใจ ใครที่อยากได้อยู่นะครับ อ่า เสี่ยอ้วนยังมีราคาเดิมอยู่นะครับสำหรับคูโบต้านะ อ่า จอห์นเดียร์ครับ ห้าศูนย์ห้าห้า อี ห้าศูนย์ห้าห้า อี <laughs> คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ เสี่ยอ้วนลดได้ หนึ่งหมื่น นะ อ่า ครับ แล้วก็เป็นกลุ่มยันมาครับ อ่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ อ่า แล้วก็ สามสิบเก้า แรง เสี่ยอ้วนมีนะครับ ให้เลือกอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าคันครับ ราคานะครับ ก็เริ่มต้นที่ สามแสนสามหมื่น นะ อ่า เริ่มต้นที่ สามแสนสามหมื่น อ่ารถเสี่ยอ้วนจะเป็นเกรดกลางๆนะครับสำหรับอ่ายันมาห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ เป็นเกรดกลางๆนะครับ อ่าเสี่ยอ้วนอ่าคัดมาแล้วถือว่าสภาพดีนะครับอ่าเกรดกลางๆ ถือว่าสภาพดีนะ เสี่ยอ้วนอ่าคัดมาแล้ว แล้วก็เวลาลูกค้าซื้อนะครับ เสี่ยอ้วนก็จะทำการตรวจเช็คให้นะครับอ่าหรือคันหน้ามาเช็คดูลูกปืนดูเฟืองให้เรียบร้อยอ่าอ่าใส่หน้ากากดีเยี่ยมอ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลม ใส่ท่อไอเสียนะครับอ่ะยางหน้าถ้าสึกเยอะอ่ะเสี่ยอ้วนเปลี่ยนให้ใหม่ครับลูกหมากถ้าหลวมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอ่าระบบไฟสว่างทุกดวงอ่างานรวมๆเก็บให้ทุกคันนะครับอ่าอันนี้คร่าวๆว่าเช็คยังไงนะครับอ่าเช็คยังไงอ่าผานถ่ายหลังครับลูกปืนก็อ่าส่วนมากก็มาเลือกเอานะครับ แล้วแต่สภาพรถแล้วแต่สภาพผานนะครับอ่าพยายามคัดรถที่ผานสวยๆมาให้ทุกคันครับอ่า เอฟ ซี อยากได้ เอฟ ซี สนใจก็เข้ามาดูกันนะครับอ่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศู หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ ครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะอยากได้อยากซื้ออยากหาเข้ามาทักทายได้นะครับอ่าอยากได้อ่า คันไหนอยากได้รุ่นไหนนะครับโทรมานะครับโทรมานะครับ อ่ารถก็คือเข้ามาเรื่อยๆขายเรื่อยๆนะครับเข้ามาเรื่อยๆขายเรื่อยๆนะครับสนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยอ่ะซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้ อ่าเป็นคันๆไปนะครับอ่าย้ำนะครับเป็นคันๆไปนะครับ เอฟ ซี อยากซื้อสด เอฟ ซี อยากซื้อผ่อนนะครับทักทายเป็นคันๆไปนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับอ่ะรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงครับสวัสดีครับ